สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นวันที่ 24 นะครับ เมษายนนะครับ ก็เตรียมส่งเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ2แถวขาธรรมดานะครับ รุ่นนี้ส่งลูกค้าจังอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ2แถวขาธรรมดานะครับผม นี่นะครับ ขาธรรมดานะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับผมใส่ได้ตั้งแต่ 14 แรงขึ้นไปนะครับ จนถึง 40 แรงนะครับผมรุ่นนี้หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่1เมตร20นะครับ ประมาณเมตร20นะครับตัวนี้ นี่นะครับ เอาขึ้นรถนะครับ เตรียมไปส่งนะครับ จานเป็นจานแหวกลูกปืนนะครับ ใบขี้เมานะครับนี่ครับ ขนาด 16 นิ้วนะครับผม 16 นิ้ว คานก็เป็นคาน2ชั้นนะครับนี่ครับคาน2ชั้นนะครับ ขา ระหว่างขานี่เขาจะตั้งมาประมาณ65 เซนนะครับ65 เซนนะครับผม สามขาก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ เลื่อนปรับขยับออกมาได้นะครับนี่ครับ ขันน็อต4ตัวนะครับ เลื่อนออกมาได้แล้วก็ต้องขันพวก นี่ครับเฟืองเพลานะครับ ขยับออกมาด้วยนะครับ ขยับตามมาด้วยนะครับ ตัวถังก็จะขยับออกมานะครับ แต่ขยับเข้าไม่น่าได้นะครับ ไม่น่าได้แล้วเพราะมันจะติดกับตัวโซ่นะครับ แถมสลักให้ด้วย3ตัวนะครับ สลัก3ตัว จานหยอดเพิ่ม1ชุดนะครับ จานหยอดจะมี แบบ3หุนครึ่งแล้วก็4หุนนะครับ3หุนครึ่งกับ4หุนนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับผม ขากบก็เป็นขากบคู่2อันนะครับ ถังปุ๋ยก็เป็นถังปุ๋ยสแตนเลสนะครับ ถังปุ๋ยสแตนเลสใหญ่นะครับ มีที่ปิดปุ๋ยด้วยนะครับนี่ปิดเปิด ถ้าจะปิดไม่ให้ปุ๋ยลงก็ เอาแผ่นนี้ยัดเข้าไปนะครับ ถ้าจะปล่อยปุ๋ยก็ดึงแผ่นนี้ออกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ๋อลืมบอกราคานะครับ 18,500 บาทนะครับ 18,500 บาทยังไม่รวมส่งนะครับ มีแถมสลักให้ด้วย3ตัวนะครับ สลักใส่ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นรู เจาะมาให้2รูนะครับ ด้านบนก็2รูนะครับ ทางร้านก็มีเครื่องหยอดข้าวโพดทางร้านก็มีตั้งแต่2แถว3แถว4แถวนะครับ2แถว3แถว4แถวนะครับ นี่ครับ จัดส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับทางไปรษณีย์นะครับผม ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 062-754-5665 094-469-9224 094-469-9224 นะครับ จัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม เครื่องนี้ก็ส่ง จังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ เก็บปลายทางนะครับผม ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ